ตลาดนัดทุกคน โอ้ วันนี้ตลาดใหญ่มาก ตลาดใหญ่ของเต็มเลย ก็มี วันนี้วันศุกร์นะ ตลาดหน้าวัด ไตรมิตร มะเดื่อ
เบอร์ 3พี่อ้วนเอาเบอร์ 3เหรอ เออ เอาเบอร์ 3
ไส้กรอกอีสาน โอ้
เขาแบ่งให้แล้วคนละก้อนลูกหลานเขาแบ่งให้หมดแล้ว คือมันมีทั้งหมด3ก้อนนะแต่
แหนม
ไม่ตาย
โอ้ปลา ร้านผัก
Subscriber you have dialed is out of coverage at the moment. Try again later.
อันนี้แค่ผักสด
เหลือแต่ตัวใหญ่
ปาตู้
ยังไงอ่ะ ปีไข่อะไร